เว้ยตอแหลโปเดี๋ยวมันก็มาเอาจริงทีหลังคอยดู เป็นอ่อยเฮียสี่พอ4-3ปุ๊บ
ดูเหี้ยแม่งเหี้ยอะไรไม่รู้ หลังมาแล้วโผล่แล้วก็ตายอ่ะ
ไอ้นี่เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยมาแล้ว
เอาเหี้ยนึกว่ามาตัวเดียวหลังมีหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
โอ้โหยืนยิงไอ้สัส
ไอ้ยินตรงหัวลูกปืนไม่งโคตรตรงหัวปืน เนียนเนียน ตบเกรียนแต เออเพื่อนมึงเหรอเนียนอ่ะ
โอ้โหโคตรเชื่อเลย หลังมา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้
เออ
ไม่บ่นนะ
ไอ้ ไอ้
Defend this player.
แต่ละ
เออ